ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้พามาชม แปลงปล่อยนะครับ เป็นแปลงปล่อยหญ้าเพงกุลาครับ หลังจากผมได้เอางัวปล่อยลงมาครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 6ครับวันที่6มกราครับนี่ก็วันที่26นะครับ20มื้อแล้วครับ หญ้าก็เริ่มสิบดแล้วครับเบิดแล้วนะครับหญ้าเบิดแล้ว ผมก็จะได้เอางัวขึ้นไปพักนะครับ เอางัวขึ้นไปพักก่อนนะครับสูบน้ำใส่นะครับ ก็ประมาณ3 มื้อก็เต็มนะครับ2 ไร่ครับสูบน้ำใส่2 ไร่ก็เต็มครับ เพื่อให้หญ้าเขาได้ เจริญเติบโตได้โป่งขึ้นมาครับ ดวงดีฝนก็สิตกมาใส่อีกครับ เดือน3ครับเพิ่งหนาวเดือน3ผ่านไปครับก็สิเข้าสู่ หน้าร้อนแล้วครับ ต่อไปครับ ก็สิสูบน้ำใส่ให้เขาได้มีหญ้ากินช่วงปลายเดือนกุมภาครับ ครับสูบใส่สลับกันนะครับ การเลี้ยงวัวก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้องครับอยู่แบบนี้นะครับ วัวอยู่นี่ก็6 ตัวครับ6 ตัวครับนี่ครับ6 ตัววัว6 ตัวครับ ปล่อยลงมา6 ตัวครับแปลงหญ้า2 ไร่ครับนี่ครับอยู่แบบนี้แหละครับ เพื่อเขาท้องเขาก็จะได้อยู่กับลูกเขาแบบนี้แหละสลับกันนะครับ ในการจัดการหรือการวางแผนนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวครับ ถ้าการจัดการดีนะครับ การเลี้ยงวัวกำไรเขาก็มองเห็นนะครับ ครับถ้าการจัดการดีกำไรเขาก็มองเห็นง่ายๆนะครับต้องมีแปลงหญ้านะครับ แล้วก็พยายามให้ งัวเขาอ้วนนะครับถ้างัวอ้วนกำไรเขาก็เห็นง่ายนะครับ แปลงหญ้าก็สำคัญนะครับ แปลงหญ้านะครับ ถึงบ่ มีหลายก็พ่อได้เขาได้แค่ได้เล่มแบบนี้แหละครับ ขังคอกหลายก็บ่ดีนะครับ การขังคอกหลายก็บ่ดีต้องเขาได้แค่ได้เล่มน้ำสลับกันนะครับ อยู่แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยครับ ช่วง แดดแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นการ เก็บเล็กเก็บน้อยครับ ฝากพี่น้องชาวงัวเฮาคือเก่าแหละครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่คือการดูแลเขานะครับ เตรียมน้ำไว้ให้เขากินน้ำนะครับ ช่วงเที่ยงบ่ายแดดร้อนนะครับ นี่แหละครับคอกบริเวณคอกครับ ขึ้นไปคอกนั่นแหละครับอยู่กับแปลงปล่อยแบบนี้แหละครับก็ปล่อยลงมาเลยครับไล่ขึ้นคอกไปเลยครับ นี่ครับคอกกับ แปลงหญ้าก็ติดกันแบบนี้แหละครับ อยากได้กำไรงามๆก็ต้องมีแปลงหญ้าเด้อพี่น้องนะครับ มีแปลงหญ้าไว้หน่อยหลายดีเบิดนะครับ ลดต้นทุนเฮานะครับ ขอให้ฝนถือฝนจักเทื่อหนึ่งสองเทื่อเนี่ยโอ้ยตอบโจทย์เลยครับหญ้าครับงามเขียว นะครับ ใส่หยังกับว่าสู่ทอใส่ใจเด้อพี่น้องครับใส่หยังกับว่าสู่ทอใส่ใจครับ อยากได้กำไรงามก็คือต้องมีแปลงหญ้าดูแลเขาสุขภาพงัวสำคัญครับ ถึงว่าสิเป็นราคานะครับถ้างัวจอยผอมนะครับผมว่าบ่ได้แท้ครับกำไรครับบ่ได้แท้นะครับ ท้ายคลิปนี้ครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่อย่าได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ทุบาทยางเด้อครับพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ